สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT หมอปองนะครับผมคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของราศีตุลนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีตุลนะครับ เกณฑ์ความเชื่อราศีใช้เกณฑ์ตามความเชื่อส่วนบุคคลเดิมของคุณนะฮะ แล้วก็ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG111 นะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนหมอปองเป็นกำลังใจให้นะฮะ สมัครสมาชิกนะครับผมมี QR code ขึ้นนะครับผมหรือกดปุ่มเข้าร่วมนะฮะสำหรับคนที่สามารถสมัครสมาชิกได้นะฮะสำหรับ คนที่ไม่ได้มีกำลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่องผมยินดีต้อนรับคุณนะฮะคือคุณสามารถใช้ประโยชน์จากช่องผมได้เต็มที่นะครับผมอ่ะ โอเค นะฮะพลังงาน หัวข้อวันนี้คือ ความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะผมเอาหัวข้อนี้ไปโพสต์ไว้ที่ชุมชนของช่องนะครับผมคุณเข้าไปโหวตได้นะฮะผมจะเลือกหัวข้อที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดนะครับ นอกจากที่จะเป็นหัวข้อโหวตจะมีอัปเดตต่างๆนะฮะเกี่ยวกับช่องคุณเข้าไปติดตามที่ชุมชนได้นะครับผมโอเคก็ เพื่อไม่ให้พลาดนะฮะอย่างไลฟ์ตอนนี้นะครับผมมีไลฟ์อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆคุณกดติดตามมาฮะกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดโอเค ไปครับผมพลังงาน ราศีตุลนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ใน ราศีตุลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะว้าวโอเค The Emperor ขึ้นนะฮะ The Emperor ขึ้นเยอะจังเลยสำหรับ reading นี้นะฮะ แสดงว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีอิทธิพล ในทุกๆราศีเลยนะครับ โอเค ความรักครั้งต่อไปของคุณนะครับความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะคุณต้องเฝ้ารอนะฮะคุณต้องเปิดรับโอกาสนะครับโดยเฉพาะใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีตุลนะครับ ลัคนาอยู่ในราศีตุลหรือว่าเรือนคู่ของคุณอยู่ใน ราศีตุลนะฮะ Four of Cups พลังงานนี้นะฮะ Four of Cups นะครับผม Four of Cups ผมรู้สึกว่าความรักครั้งต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่ มี อยู่ในความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วก็คุณตัดสินใจไม่ได้ <laughs> ความรักครั้งต่อไปของคุณเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากในการ เผชิญสภาวะตรงนั้นนะฮะผมรู้สึกว่า คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีมากกว่า1มีมากกว่า2มีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะไม่ใช่แค่เป็นแค่แบบมือที่3แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเกี่ยวข้องกับอะไรเงี้ยทำให้คุณค่อนข้างที่จะ ต้องขบคิด ต้องขบคิดมากขึ้นเลือกนะฮะเลือก โอเค อ่ะคราวนี้ความรักครั้งต่อไปในฝ่ายที่จะเข้ามาหาคุณนะครับผม Page of Swords The Emperor Nine of Wands อ๋อโอเค Page of Swords The Emperor เป็นลักษณะที่เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับเขาจะตัดสินใจ ผ่านความคิดของเขาอย่างเดียวซึ่งมันค่อนข้างขัดแย้งกับคุณนะคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ ฟังความทั้งสองข้างคือฟังความต้องการของตัวเองฟังความต้องการของ partner แล้วเอา มาทำให้เกิดความสมดุลกัน balance กันแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่า คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเป็น Page of Swords ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัดสินใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่อายุที่เด็กกว่าแต่ว่าเป็นคนที่เหมือนลักษณะมี เขาเรียกว่าวุฒิภาวะต่ำกว่าคุณนะฮะ โอเคไหมฮะเหมือนเป็นเด็กนะครับแต่ว่าไม่ใช่อายุเด็กนะฮะเขาอาจจะแก่กว่าคุณก็ได้แต่ว่าวุฒิภาวะยังไม่ได้โตเท่านะครับ Page of Swords เป็นลักษณะที่แบบเอาแต่ใจนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยพลังงานนี้นะ Page of Swords The Emperor โอ้ Page of Swords The Emperor ผมรู้สึกว่านอกจากเขาเอาแต่ใจแล้วเนาะเขายังเป็นแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะฮะเขาเหมือนกับจะมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ <laughs> ผมรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยนอกจากจะจอมคือผมคิดว่าเขาจะมาเปลี่ยนอะไรตัวคุณชอบบอกนู่นบอกนี่บอกความต้องการของตัวเขา แล้วเขาก็อยากจะให้มันเป็นไปตามที่เขาต้องการทุกอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะต้องรับมือกับพลังงานตรงนี้นะฮะ The Emperor Nine of Wands Nine of Wands จอมบงการ สวัสดีนะฮะพี่แอนสวัสดีครับแจ๋เนาะอ่าฮะ โอเค Nine of Wands เป็นลักษณะที่คือ การที่ดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากนิดนึงเนาะสำหรับความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะแล้วเราข้ามไปเป็น ความรักถัดไปถัดไปดีไหม <laughs> แล้วเราจะเอายังไงนี้เมื่อคนที่เข้ามามีปัญหาผมก็จะไม่ปล่อยให้คุณ เคว้งคว้างคว้างคว้างอยู่นะฮะเราจะเอาอะไรมาช่วยดี เราเอานี้ช่วยแล้วกันเนาะ Botanicals นะฮะเราจะเอา พลังงานของ Botanicals นะฮะพลังงานแห่งพฤกษาเนี่ยมาช่วยนะครับโอเค เราจะแก้ยังไงนะฮะโอเค แนะนำมาที White Rose นะครับผม White Rose knowing yourself it is the beginning of all wisdom Aristotle นะฮะ White Rose สวยงามนะฮะ White Rose White Rose นะครับผม knowing yourself is the beginning of all wisdom โอเค เมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าพลังงานของคนคนนี้เขา1เอาแต่ใจ2คือมุทะลุดุดันต้องการให้เป็นไปตามที่เขาต้องการอย่างเดียวไม่ฟังความคิดเห็นของคุณนะฮะ Nine of Wands ถ้าคุณอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณก็ต้องค่อยๆknow yourself ก็คือรู้ว่าคุณจะต้องการอะไรเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะสื่อสารว่าโอเคในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่คุณเป็นคนเดียวที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นะไม่งั้นเราก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้คุณก็จะต้องปรับ ฉันก็จะปรับด้วยนะฮะถ้าเราอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มัน work เนี่ยผมคิดว่า start new start and wisdom คือให้เริ่มต้นใหม่ คือผมรู้สึกว่า ในหลายๆราศีที่ผมอ่านไปนะเมื่อสัก 2-3 วันนะฮะที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยตัวคุณจะเข้าไปเปลี่ยน partner ของคุณตัวคุณจะเข้าไปเปลี่ยนพลังงานของคนที่เข้ามาผมรู้สึกว่าแทนที่ ราศี ก่อนหน้านี้เขาจะเข้ามาเขาเรียกอะไรเขาจะมา เปลี่ยนตัวคุณแต่ตอนนี้คุณไปเปลี่ยนตัว partner นะเพื่อที่จะทำให้ไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปได้มัน work นะครับผมโอเค ผมบอกแล้วนะผมเคยให้คำปรึกษาไปว่าหมอคะแล้วทำไมคือหนูอันที่หนึ่งหนูไม่รับความสัมพันธ์นี้ได้ไหม ได้ครับก็คือทางเลือกของคุณแต่ว่า anyway พลังงานนี้ยังไงมันก็จะเข้ามาหาคุณมันเหมือนกับทุกคนมีทางเดินของตัวเองนะทุกคนมีทางเดินของตัวเอง ถูกกำหนดไว้แล้วจากพลังงานของจักรวาลนะพลังงานจากจักรวาลมันก็จะส่งให้พลังงานคุณไปทางนี้คุณจะต้องไป ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างบ่อยมากก็คือคุณต้องไปสมมติว่าเป็นดอยอินทนนท์เนี่ยคุณจะไม่ไปดอยช้างคุณจะไม่ไปเกาะช้างหรือไม่อะไรคุณจะต้องไปดอยอินทนนท์นี่คือพลังงานที่ จักรวาล เขาเรียกอะไร layout หรือว่าวางไว้ให้คุณนะฮะแต่สิ่งที่คุณทำได้ free will ของคุณหรือความเป็นอิสระของคุณ หรือว่ามิติของความเป็นไปได้ของคุณมันคือ ส่วนที่คุณจะ ตอบสนอง ไอสถานการณ์นั้นยังไงต่างหากว่าอย่างเช่นสมมุติว่าคุณอาจจะไปรถไฟ คุณอาจจะไปรถบัส คุณอาจจะขับรถไปเอง คุณอาจจะเดินไป คุณอาจจะขี่จักรยานไป ขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ที่คุณพาคุณไปอ่ะ คุณเลือกได้ดีแล้วหรือยังนะฮะและไออุปกรณ์นั้นน่ะอันที่หนึ่งสิ่งที่ผมจะให้คุณไปก็คือรู้ว่า path ของคุณหรือว่าเส้นทางคุณจะเป็นอะไร นะครับคราวนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจว่าเอาอะไรไปนะครับคุณจะไม่ได้ไม่ไป เพราะในที่สุดเมื่อคุณอ้อมไปอย่างทางอื่นเนี่ยจักรวาลจะตบให้คุณเข้าทางเดินของคุณนะครับโอเคไหม โอเคนะเข้าใจเนาะ พิเศษเลยนะเนี่ยตุลนะเนี่ย <laughs> ราศีอื่นนะฮะ ถามพี่แอนถามแจ๋ได้ว่าไม่ได้อธิบายอย่างนี้นะฮะอันนี้คืออธิบายเหมือนดูดวงส่วนตัวเลยนะฮะ เหมือนปรึกษาส่วนตัวคราวนี้ Four of Swords King of Swords Six of Pentacles Four of Swords King of Swords Six of Pentacles ผมรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์นี้ อันหนึ่งคุณอาจจะต้อง คือ ละวางบ้างละเว้นบ้างเอาคือเหมือนกับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ถ้าคุณเก็บทุกเม็ด คือคุณจะเขาเรียกอะไรราศีตุลโดยเฉพาะลัคนาตุลเนี่ยคุณจะชอบเก็บทุกเม็ดคืออันนี้ไม่เห็นจะเท่าเทียมกันเลยกลับไปทำมาใหม่หรือว่าทำรอให้มันเกิดความสมดุลอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ากว่าจะได้ถึงจุดนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันจะไม่เกิดนะครับผมมีหลายๆคนถามเลยหมอไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยแล้วคุณคือคุณได้ทำอะไรเพื่อเปิดรับพลังงานตรงนั้นแล้วหรือยังถ้าคุณยังไม่ได้ทำอะไรมันไม่มีอะไรที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณหรอกคือ ชีวิตมันคือทางเดินเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างไปเหมือนดอยอินทนนท์น่ะ ดอยมันไม่วิ่งเข้ามาหาคุณหรอกนะคุณน่ะต้องไปหามัน <laughs> โอเคไหมฮะ Four of Swords King of Swords Four of Swords King of Swords เป็นลักษณะที่ ผมรู้สึกว่าคุณจะต้องละวางบางจุดนะครับผมและคุณอาจจะต้องเพิ่มเติมบางจุดคือบางจุดที่ partner ของคุณเสียหรือว่าตัวคุณเองที่เสียเนี่ยก็ ผมเรียกว่าประนีประนอมกัน compromise มันถึงจะสามารถอยู่ด้วยกันได้นะฮะ Four of Swords King of Swords ด้วยพลังงาน King of Swords เนี่ยผมรู้สึกว่า บางส่วนเนี่ยนะฮะบางส่วนคุณอาจจะต้องเติมเต็มความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับคุณเห็นไหม คุณเห็นไหมในคลิปเห็นไลฟ์ไม่เห็นคุณเห็นไหม มันเป็นจุดหนึ่งที่บางทีเนี่ย เป็นการเติมเต็มของกันและกันนะครับ อย่างที่ในไพ่ในตัวที่ suggest มาว่าสำหรับตัว White Rose นะฮะมันหมายถึง New Start Wisdom เริ่มต้นที่สติปัญญา เริ่มต้นที่สติก่อนนะฮะแล้วคุณจะเกิดปัญญา แล้วพอคุณเกิดปัญญาแล้วคุณจะเกิด ทางเลือก คุณจะเกิดความก้าวหน้า แล้วคุณจะเห็นหนทางของไอ้พลังงานของความรักครั้งใหม่ของคุณนะฮะ ความรักครั้งต่อไปของคุณ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตัวคุณจะต้องเปลี่ยนหลายอย่างนะครับผมโดยเฉพาะ ตัวตนของ partner ของคุณเขารอให้คุณเข้าไปเปลี่ยนนะฮะ King of Swords Six of Pentacles Six of Pentacles ผมรู้สึกว่า นี่คือ message ที่ส่งมาคือข้อความที่ส่งมา คือเขาอยากให้คุณเปิดมากขึ้นนะฮะบางอย่างมันไม่อาจคือบางอย่างมันไม่ต้องสมดุลทุกอย่างก็ได้ มันอาจจะมีมากนี้มากตรงนี้ น้อยตรงนั้นนะฮะหรือสลับกันผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่จำเป็นจะต้อง balance เป๊ะๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปล่อยวางนิดนึงนะครับผม Six of Pentacles นะใจกว้างๆกับสถานการณ์นะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะต้องเปิดใจกว้างๆนิดนึงนะครับGerbera Daisy นะครับผม Gerbera Daisy Purity Cheerfulness Innocence นะฮะ โอเค Gerbera นะครับผม Gerbera Cheerfulness Innocence The present moment filled with joy and happiness. If you are attractive, you see it. If you are attractive, you see it. คือโอกาสเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาครับ มันขึ้นอยู่กับว่าในสถานการณ์แม้กระทั่งสถานการณ์ที่ไม่ดี คุณก็ยังสามารถที่จะสร้างโอกาสให้ตัวคุณเองได้นะฮะ เหมือนกับตัว Gerbera Daisies นะฮะ Gerbera Daisies เนี่ย Purity Cheerfulness and Innocence นะฮะ เขาบอกว่า the present moment is filled with joy นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยเต็มไปด้วยความรื่นรมความบันเทิง มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะดึงพลังงานนั้นมาไหมนะครับ If you are attractive to see it นะฮะ รักตุลมากเลยนะเนี่ยให้ message เพิ่มเติมเพิ่มไปเลยนะ คราวนี้ King of Wands Queen of Pentacles Three of Cups โอ้โอเค in the end you will find yourself and partner a good situations นะฮะ King of Wands Queen of Pentacles ผมรู้สึกว่า เมื่อพวกคุณสองคนพบกันเนี่ยหลังจากการเปลี่ยนนะฮะโดยเฉพาะตัวคุณอาจจะต้องไปเปลี่ยนอะไรกับ partner ของคุณนะฮะ พอคุณเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้วยความเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles เนี่ยคุณจะ ดำรงอยู่ในความสัมพันธ์ได้แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้จะออกมาเป็นในไม่หวานมากไม่จืดไปแล้วก็เหมือนกับอยู่กันด้วยความเข้าใจของกันและกันไม่คือผมรู้สึกว่า partner คุณก็ไม่ได้ perfect ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ perfect แต่ว่ามันมีส่วนที่เติมเต็มกันระหว่างคนสองคนเนี้ยนะฮะโอเคไหมKing of Wands ความสัมพันธ์นี้จะพาให้คุณประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการทำการค้าการธุรกิจนะฮะในเรื่องของการงาน King of Wands ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะช่วย support คุณ ในเรื่องนั้นนะครับโอเคไหม โอเค Venice Mellow นะครับ delicate fleeting beauty life is not coming up roses you look to the weeds and find the beauty hidden within them โอเค ในเมื่อทุกอย่างมันคือ มันเป็นลักษณะที่ในเมื่อคุณไม่ได้เติบโตหรือว่าสถานการณ์มันไม่ได้เติบโตมาเป็นเหมือนกุหลาบที่มันสวยงาม perfect ทุกอย่าง look to the weeds ให้มองไปในสิ่งที่ เขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้อง perfect นั้นและเขาบอกว่าอะไร find them beauty hidden in them คือให้ค้นหาความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งนั้น ผมคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะช่วย lift up หรือว่าพัฒนาตัวคู่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นซึ่งผมมองว่านี่คือเป็นประโยชน์คู่เราเนี่ยมันจะต้องทำให้เราดีขึ้นเราอยากจะเป็นคือเราต้องทำให้คู่ของเราเป็นคนที่ดีขึ้นและตัวเราดีขึ้นนั่นคือคนที่จะเป็นคู่ของเราในระยะยาวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้ความรักครั้งต่อไปของคุณนะฮะโดยลัคนาตุลนะครับผม ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ อยู่ในราศีตุลเรือนความรักเรือนที่5เรือนที่7อยู่ในราศีตุล ผมมองว่าคุณจะต้องยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนอาจจะต้องช่วยเหลือคู่ของคุณมากหน่อยนะแต่ผมคิดว่าคุณพอที่จะทำได้นะครับผมโอเคและนั่นคือพลังงานของ ลัคนาราศีตุลนะฮะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ อยู่ในราศีตุลนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะเป็น